รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จีนแจ่มจ้าน ตอนนี้นี่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าทุกคนจะสามารถพูดประโยคภาษาจีนได้ยาวขึ้นแล้วนั่นเองนะคะยาวมากเลยเพชรบอกเลยเราได้รู้ยานพาหนะและสถานที่นะคะประกอบขึ้นมาเป็นประโยคโครงสร้างหนึ่งค่ะนั่นก็คือฉันโดยสารยานพาหนะนี้เพื่อไปสถานที่นี้ใช่ไหมคะและในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดถึงประโยคเดิมโครงสร้างเดิมค่ะแต่ว่าเราจะเพิ่มไปอีกสักนิดค่ะว่าเราไปสถานที่นั้นเพื่อที่จะทำอะไรนั่นเองค่ะก็จะเป็นฉันโดยสารยานพาหนะนี้ สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้านกลับมาเจอกับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษมและรายการจีนแจ่มจ้านกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้วค่ะทุกคนเราได้เรียนรู้คำศัพท์ในหมวดของอะไรไปเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกปิ้งปอง ในเรื่องของสถานที่กันนั่นเองค่ะนี่มันหายจีจูมะยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าคะและสัปดาห์ก่อนหน้าสัปดาห์ที่แล้วอีกค่ะเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ในหมวดของ ยานพาหนะกันไปนั่นเองค่ะจักรยาน รถแท็กซี่รถเมล์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ภาษาจีนพูดยังไงแล้วก็ได้เรียนรู้กันไปในสัปดาห์ก่อนก่อนหน้านั้นนะคะ และใน2สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเราได้รู้ยานพาหนะและสถานที่นะคะประกอบขึ้นมาเป็นประโยคโครงสร้างหนึ่งค่ะนั่นก็คือฉันโดยสารยานพาหนะนี้เพื่อไปสถานที่นี้ใช่ไหมคะและในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดถึงประโยคเดิมโครงสร้างเดิมค่ะแต่ว่าเราจะเพิ่มไปอีกสักนิดค่ะว่าเราไปสถานที่นั้นเพื่อที่จะทำอะไรนั่นเองค่ะก็จะเป็นฉันโดยสารยานพาหนะนี้ไปที่นี้เพื่อที่จะทำสิ่งนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในวันนี้นั่นเองนะคะตอนนี้นี่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าทุกคนจะสามารถพูดประโยคภาษาจีนได้ยาวขึ้นแล้วนั่นเองนะคะยาวมากเลยเพชรบอกเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นนะคะเราจะต้องมา ฟู่สีฟู่สีหรือทบทวนกันก่อนนั่นเองค่ะ เริ่มจากประโยคแรกเลยค่ะทุกคนเวลาที่เราจะต้องการบอกว่าฉันขี่ยานพาหนะไปและตามด้วยสถานที่นะคะโครงสร้างก็จะเป็น我骑ยานพาหนะ去และตามด้วยสถานที่นะคะ มาที่ประโยคแรกค่ะฉันขี่จักรยานไปตลาด คำว่าจักรยานนะคะคือคำว่า自行车自行车และคำว่าตลาดคือคำว่า市场市场ฉันขี่จักรยานไปตลาดรวมกันค่ะ เอาคำศัพท์ใส่ลงไปในโครงสร้างประโยคนะคะ ก็จะเป็น我骑自行车去市场อีกรอบนึงนะคะ อย่าลืมพูดตามเพชรกันด้วยนะคะ我骑自行车去市场很棒ดีมากค่ะทุกคน ไปที่ประโยคที่2กันบ้างดีกว่าค่ะ เปลี่ยนจากจักรยานเป็นมอเตอร์ไซค์กันบ้างค่ะทุกคน มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนดี ไป ซุปเปอร์มาร์เก็ตดีกว่าค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ มอเตอร์ไซค์ภาษาจีนพูดว่า摩托车摩托车และซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พูดว่า超市超市ซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ก็จะพูดว่า我骑摩托车去超市我骑摩托车去超市ดีมากค่ะ ไปกันต่อที่ประโยคที่3นะคะ เปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์เป็น รถจักรยานไฟฟ้าบ้างดีกว่าค่ะทุกคน แล้วก็ไปสถานที่ไหนดีนะ เป็น สวนสาธารณะค่ะ รถจักรยานไฟฟ้านะคะ ภาษาจีนพูดว่าเตียนตงเชอเตียนตงเชอ นะคะ และสวนสาธารณะคือ公园公园เอามารวมกันเป็นประโยคค่ะ ฉันขี่รถจักรยานไฟฟ้าไปสวนสาธารณะ ก็จะพูดว่า我骑电动车去公园我骑电动车去公园ดีมากค่ะ很棒非常好ถัดไปค่ะ เราเปลี่ยนจากการขี่เป็นการนั่งบ้างดีกว่านะคะ นั่งค่ะ เปลี่ยนจากฉีมาเป็นจั่ว จั่วแปลว่านั่งนั่นเองค่ะ เริ่มจากอันนี้เลย ฉันนั่งรถยนต์ ฉันนั่งรถยนต์ ไปสวนดอกไม้ ฉันนั่งรถยนต์ไปสวนดอกไม้ รถยนต์ภาษาจีนคือคำว่าฉี่เชอ ฉี่เชอสวนดอกไม้คือ花园花园รวมกันเป็นประโยคก็จะพูดได้ว่า我坐汽车去花园我坐汽车去花园ถูกแล้วค่ะ เปลี่ยนจากการนั่งรถยนต์นะคะ เป็นการนั่งรถแท็กซี่กันบ้างดีกว่าค่ะ ฉันนั่งแท็กซี่ไปธนาคาร แท็กซี่ค่ะ ภาษาจีนพูดว่าชูจูเชอ ชูจูเชอ และคำว่าธนาคารภาษาจีนพูดว่าหยินหางหยินหางรวมกันเป็นประโยคค่ะ ก็จะเป็น我坐出租车去银行我坐出租车去银行และประโยคสุดท้ายค่ะฉันนั่งรถเมล์บ้างดีกว่านะคะฉันนั่งรถเมล์ไปที่ทำการไปรษณีย์ค่ะคำว่ารถเมล์นะคะภาษาจีนก็จะพูดว่า公共汽车公共汽车และคำว่าที่ทำการไปรษณีย์ภาษาจีนคือ邮局邮局ฉันนั่งรถเมล์ไปที่ทำการไปรษณีย์我坐公共汽车去邮局我坐公共汽车去邮局很棒非常好ดีมากค่ะทุกคน ถัดไปค่ะ อย่างที่ PetchZ บอกเนาะว่าในวันนี้ PetchZ ก็มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการกระทำหรือกิจกรรมมาบอกต่อประโยคเหล่านี้นั่นเอง ดังนั้นค่ะ PetchZ เลยเตรียมคำศัพท์ 6 อย่าง 6 ตัวมาให้ทุกคนได้จำกันด้วยค่ะเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ เผื่อเอาไปใช้ได้จริงๆนะคะ ตัวแรกเลยก็คือซื้อของนะคะ ตัวที่2ซื้อผลไม้ อย่างที่3คือวิ่ง อย่างที่4คือดูดอกไม้ อย่างที่5คือการถอนเงิน อย่างที่6ก็คือส่งจดหมายนั่นเองค่ะ เรามาดูทั้ง6ตัวนี้เป็นภาษาจีนกันดีกว่านะคะ ว่าพูดยังไงบ้าง ทุกคนอย่าลืมพูดตาม PetchZ ด้วยนะคะ จะได้คุ้นชินปากแล้วก็จะได้เข้าสมองไปเลย โอเคไหม <laughs> เริ่มจากตัวแรกค่ะ ซื้อของนะคะ ภาษาจีนพูดว่า买东西买东西ใช่ค่ะ คำว่า买นะคะ แปลว่าซื้อนะคะ และคำว่า东西东西แปลว่าสิ่งของ买东西ก็คือซื้อของนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวที่2ซื้อผลไม้ ซื้อผลไม้ PetchZ คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีคำตอบในใจนะคะ ถ้าเกิดจำกันได้ว่าผลไม้พูดยังไงก็ตอบได้แน่นอน ซื้อผลไม้ภาษาจีนก็คือ买水果买水果买แปลว่าซื้อ แล้วก็水果แปลว่าผลไม้买水果ก็คือซื้อผลไม้นั่นเอง ถัดไปค่ะ ตัวที่3ก็คือการวิ่งนะคะ วิ่งภาษาจีนคือคำว่าเผาปู้เผาปู้เผาปู้แปลว่าวิ่งนั่นเองค่ะ ถัดไปตัวที่4ค่ะ ตัวที่4ก็คือการดูดอกไม้นะคะ ดูดอกไม้ภาษาจีนคือ看花看花คำว่าขั้นแปลว่าดู และคำว่าฮวาแปลว่าดอกไม้ขั้นฮวารวมกันก็เลยแปลว่าดูดอกไม้นั่นเอง ถัดไปเลยค่ะ ตัวที่5นะคะ คือถอนเงินนะคะ ถอนเงินภาษาจีนคือ取钱取钱คำว่า取นะคะ แปลว่าถอน และคำว่าเฉียนแปลว่าเงิน取钱ก็เลยแปลว่าถอนเงินนั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือการส่งจดหมายค่ะ ส่งจดหมายภาษาจีนคือจี信จี信คำว่าจี้แปลว่าส่ง และคำว่าซินแปลว่าจดหมาย จี้ซินก็คือส่งจดหมายนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ได้คำศัพท์ใหม่ 6 ตัวไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาคำศัพท์พวกนี้ค่ะ ไปใส่ในประโยคก่อนหน้าที่เราได้ทบทวนกันไปค่ะ เพื่อสร้างเป็นประโยคที่ยาวขึ้นนั่นเอง ทีนี้แหละค่ะ ทุกคนก็จะสามารถพูดประโยคภาษาจีนได้ยาวๆแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เราทบทวนกันไปบอกว่าฉันขี่จักรยานไปตลาด ทีนี้ค่ะเราเพิ่มการกระทำไปหลังประโยคหน่อยว่าเราไปตลาดเพื่ออะไรซื้อของใช่ไหมคะ ฉันขี่จักรยานไปตลาดซื้อของ เรียงแบบนี้เลยค่ะ ภาษาจีนก็จะพูดเรียงตามนี้ไปเลยนะคะ เป็น我骑自行车去市场买东西ยาวมากเลยใช่ไหมคะทุกคน แต่ไม่ยาวเกินไปค่ะ ทุกคนพูดตาม PetchZ นะคะ จะได้ฝึกพูดแล้วก็จำเข้าไปในสมองของเรา เย่มา我骑自行车去市场买东西ดีมากค่ะ ไปกันต่อที่ประโยคที่2 ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อผลไม้我骑摩托车去超市买水果อีกรอบนึงค่ะ我骑摩托车去超市买水果很棒เยี่ยมมากค่ะ ไปกันต่อที่ประโยคที่ 3 ฉันขี่รถจักรยานไฟฟ้าไปสวนสาธารณะวิ่ง มันอาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะภาษาไทยเราอาจจะพูดว่าฉันขี่จักรยานไฟฟ้าไปวิ่งที่สวนสาธารณะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในประโยคภาษาจีนจะต้องเรียงโครงสร้างแบบนี้นะคะ ก็คือบอกยานพาหนะก่อน บอกสถานที่ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราจะไปทำนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเรามาพูดตามโครงสร้างประโยคภาษาจีนกันดีกว่า ฉันขี่จักรยานไฟฟ้าไปสวนสาธารณะวิ่งนะคะ ภาษาจีนพูดว่า我骑摩托车去公园跑步อีกรอบนึงค่ะ我骑电动车去公园跑步ดีมากค่ะ ถัดไปค่ะ เปลี่ยนจากการขี่เป็นการนั่งบ้างดีกว่าค่ะ เปลี่ยนจากชี้เป็นจั่วจั่วนะคะ ฉันนั่งรถยนต์ไปสวนดอกไม้ ดูดอกไม้我坐汽车去花园看花。我坐汽车去花园看花ถูกต้องค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่ประโยคที่ 5 ค่ะ ประโยคที่ 5 ก็คือ ฉันนั่งรถแท็กซี่ไปธนาคารถอนเงิน ฉันนั่งรถแท็กซี่ไปธนาคารถอนเงิน我坐出租车去银行取钱อีกรอบนึงค่ะ我坐出租车去银行取钱ดีมากค่ะ และสุดท้ายประโยคของเรานะคะ นั่นก็คือ ฉันนั่งรถเมล์ไป ที่ทำการไปรษณีย์ส่งจดหมาย我坐公共汽车去邮局寄信。我坐公共汽车去邮局寄信。เก่งมากค่ะทุกคน ตบมือให้ตัวเอง非常好很棒ดีมาก เยี่ยมมาก ยกนิ้วให้เลยทุกคน มาถึงตรงนี้ค่ะ ทุกคนก็จะสามารถ บอกภาษาจีนยาวๆได้แล้วนะคะ เป็นการบอกว่าฉันนั่งรถอะไร ฉันขี่รถอะไรไปที่ไหนและทำอะไรนั่นเองค่ะ โครงสร้างเนี่ยอาจจะต่างจากภาษาไทยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังคล้ายกับภาษาไทยอยู่ค่ะ โครงสร้างภาษาจีนนะคะ ก็จะต้องเรียงลำดับมาประมาณนี้เลยค่ะว่าเราโดยสารรถอะไรนะคะ เป็นยานพาหนะก่อน และตามด้วยสถานที่ที่เราไปนะคะ และก็ตามด้วยสิ่งที่เราทำที่สถานที่นั้นค่ะ เป็นยานพาหนะสถานที่และการกระทำนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนนะคะ รู้คำศัพท์อื่นๆในภาษาจีนนะคะ เราก็สามารถสลับที่กันได้นะคะ เราสามารถพูดได้เลยค่ะว่า ฉันขี่รถจักรยานไปสวนดอกไม้วิ่ง ก็ได้ มีใครวิ่งที่สวนดอกไม้ไหมคะ <laughs> หรือว่าถ้าเกิดใครรู้คำศัพท์ภาษาจีนอื่นๆ ก็เอามาใช้ในโครงสร้างนี้ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้ค่ะทุกคนก็จะสามารถพูดภาษาจีนได้หลากหลายขึ้นมากมายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมคำศัพท์แล้วก็โครงสร้างของเราในวันนี้กันด้วยนะคะ และในตอนนี้นะคะ เพชรและรายการจีนแจ่มจ้าน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีภาษาจีนอะไรใหม่ๆมาฝากทุกคนอีก อย่าลืมติดตามกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ เพชรก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เจเจียน